ปันกับพิงค์ Channel วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศ งานแข่งกีฬาสี โรงเรียนสุขานารี จัดที่เทอร์มินอล Korat เดี๋ยวไปชมการแสดงสายชั้นอนุบาลสีชมพูนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลย เปิดตัวมาด้วยหนุ่มๆ เพื่อนของหนูเองค่ะ ตามมาด้วยสาวสวย แก๊งนางฟ้าสีชมพูน่ารักน่ารัก จัดร่างกายให้พร้อม Let's go เอาสาวๆเด้งจะเด้ง การที่จะมาเต้นได้เนี่ย ร่างกายต้องแข็งแรง คนไหนกระดูกกระเดี่ยวไม่ดี หมดสิทธิ์จ้า ดูสิ แต่ละคนยอมกันที่ไหน จริงๆแล้วสายชั้นอนุบาล มีด้วยกันหลายสี แต่ว่าวันนี้ หนูขอเสนอ เฉพาะสีชมพูนะคะ
I want your body, won't live without it. So turn up the party. I'm feeling mighty. Close to me, I'll be all that you need. Don't deny what you want, baby. I want your body, all I desire. You real like the fire. Just come with me, come with me.
หนูน่ารักไหมคะทุกคน ท่าเนี้ย ใครเป็นโรคเข่าเสื่อม ห้ามเรียนแบบนะคะ ท่าเนี้ยต้องมีเขินกันบ้างแหละ ดมมือสิจ๊ะ รออะไร
Getting hotter, the beat is louder. I know you want me.
คิดอะไรไม่ออก ย่ำเท้าไว้ก่อนจ้า
I'll be all that you need. Don't deny what you want, baby.
มารอบสุดท้ายแหละ เต็มที่กันไปเลยจ้ะเพื่อนๆ
Come with me. Gonna let it
เต้นจบแล้วค่ะ ภาพประทับใจ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ ที่ตื่นแต่เช้า มาแต่งหน้าทำผมสวยๆให้หนู ขอบคุณเพื่อนๆและคุณครูที่น่ารักทุกคน ที่ทำให้บรรยากาศงานกีฬา ดูสดใสเป็นสีชมพูไปหมด ขอบคุณตัวเอง ที่มีความพยายามในการเต้น ถึงแม้จะเต้นไม่เก่งก็ตาม งานกีฬาสีปีนี้ หนูรู้สึกมีความสุขมากๆ ที่ได้มีส่วนร่วมในการแสดง สไตล์การแต่งตัวของหนูไม่เน้นแต่งเยอะ พอตื่นมาก็สวยเลย ขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ที่คอยสนับสนุน ทุกกิจกรรมของหนูมาโดยตลอด เพราะทุกคนคือคนสำคัญ ที่ผลักดันให้หนู กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ